สวัสดีค่ะ ทำการไลฟ์สดของ YouTube หรือว่า stream นะคะ อ่ะ อันนี้เราก็เขียนปกไว้แล้วนะคะว่าเป็นการ DIY กิฟต์นะคะ ถึงแม้ว่าจะยังไม่มีใครเข้ามาชมนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการไลฟ์ไปนะ ไลฟ์ไปเรื่อยๆนะคะนะ ก็ง่ายๆนะคะสำหรับคนที่อยากจะทำสินค้าไว้ขายนะคะนะ อันนี้ก็สามารถทำเป็นสินค้าไว้ขายได้นะคะ อย่างเช่นเราในตอนนี้นะก็สามารถที่จะทำผลิตสินค้าได้หลายตัวอยู่นะคะนะตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวที่จะทำขายในร้าน i knitting นะคะอ่ะเดี๋ยวเขียนนะร้านนี้นะคะ i knitting อ่าในการบันทึกสดไลฟ์สดก็จะมีเสียงรถเสียงนกนะคะทุกคนนะอันนี้นะคะร้านเรานะในแอปตัวนี้นะคะนะในขายในนี้นะเราเปิดขายในนี้นะคะอ่าที่ปากกาที่เขียนอยู่นี่ก็เป็นสินค้าเหมือนกันแต่ว่ายังไม่ได้ลงนะคะเขาเป็นปากกาทัชสกรีนนะคะทัชหน้าจอเนี่ยเป็นปุ่มแล้วก็มีปากกาในตัวนะอันนี้นะคะเปลี่ยนได้ด้วยเปลี่ยนไส้ได้นี่อ่าโอเคแต่เรายังไม่ได้ถ่ายรูปลงนะทัชสกรีนก็ไว้จิ้มนะเป็นปุ่มนะคะจิ้มอ่าโอเคปิดไว้ก่อนอ่าโอเคมาคราวนี้มาดูกันตัวนี้นะคะที่เราจะทำในตอนนี้นี่เป็นคลิปแบบนี้นะคะคลิป hair นะหรือว่ากิฟนะคะนะกิฟติดผมนั่นเองเป็นตัวสีดำแบบนี้นะคะอ่าคราวนี้มันจะมีตัวยาวและตัวสั้นนะคะมีที่แบบเป็นตุ่มเป็นแบบเรียบนะไม่หยักก็มีนะแต่ว่าที่เราเอามาทำตอนนี้คือมันจะเป็นแบบหยักนะคะช่วงบนจะเป็นแบบหยักแล้วก็มีตุ่มอยู่ตรงปลายนะคะเนี่ยอันนี้อันนี้เหมือนเขาจะพังๆนะคะไม่มีไม่มีตุ่มนะก็จะหลุดออกแบบนี้นะคะตุ่มก็จะหลุดออกบางทีเวลาเราเวลาเราประดิษฐ์ไปอย่างเงี้ยตุ่มจะหายไปนะคะอืมก็เลยจะเหลือแค่แบบเนี้ยชิ้นส่วนที่แบบไม่สวยงามนะเวลาเราทำขายเราก็จะเลือกนะคะแต่บางทีก็มีแบบว่าสี สีดำที่เคลือบอยู่มันหลุดลอกออกไปอะไรอย่างนี้นะคะ แต่เวลาติดที่ผมแล้วอ่ะ บางทีมันก็มองไม่เห็นหรอกนะ เนี่ยช่วงนี้ช่วงที่หายไปกลางข้างในนะ เวลาเราหนีบเข้าไปมันก็จะมองไม่เห็นอยู่แล้วนะคะ เอาละทีนี้เราจะมา diy กิฟตัวนี้กันง่ายๆเลยนะคะ ซึ่งเราจะใช้ลูกปัดนะคะ ลูกปัดตัวนี้มันจะเอาแบบขนาดที่มันพอใส่เจ้าตัวกิฟได้นะคะนะ แต่ว่าตัวนี้จะเข้ายากๆหน่อยนะ เพราะมันมีตุ่มนะคะ เราก็ง้างออกค่ะ แล้วเราเลือกทางด้านบนนะคะ เอาตัวที่อยู่ด้านบนนะ เราก็ง่ายๆเลยสอดเข้าไปนะ ลูดลงไปนะคะ นี่ให้เขาอยู่ตรงนี้นะ เหมือนกับเวลาเจ้าสาว เจ้าสาวใช้ เอ่อ ช่าง ช่างเขาก็จะเสียบตรงมวยผมของเจ้าสาวเนาะนะ เขาก็จะปักหมุดลงไปเนี่ยแบบนี้นะคะ อ่า ก็เราก็ประดิษฐ์ไว้ใช้ก็ได้นะ หรือว่าเก๋ๆนะ หรือว่าเอาไว้ทำขายก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะ นะ แต่ก็ต้องมีอุปกรณ์อย่างพวกกิ๊บกับมุกที่มันพอดีนะคะ อืม นะ โอเค แบบนี้อาจจะใช้สีอื่นก็ได้นะคะ ลูกปัดนะ อะไรเงี้ยนะ โอเค ก็ประดิษฐ์กันง่ายๆแบบนี้แล้วกันนะคะ